กับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารัก ทุกคนกันด้วยอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม X2 Style นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่นเซตสกิลตาม นักแข่ง ที่เป็นตำนาน แล้วก็เพิ่งจะกลับมาแล้วนะครับ ในเร็วๆนี้ เอ้ยไม่ใช่เร็วๆเดี๋ยวเพิ่งกลับมา ซึ่งได้ประกาศตัวแล้วนะครับ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก TheCruz นะครับ ก็คนนี้ครับบอกเลยนะครับโคตรตึงนะ คือเป็นอดีต Free Fire World Series ปี 2021 นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ได้กลับมาแล้วนะครับ มาเล่นในทีมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต ซึ่งเพิ่งกลับมาไม่กี่วันก่อนนี้เองนะ โอเค วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป เล่นเซตสกิลตามพี่เขานะครับในสมัยนั้นเนาะ โอเค เซตสกิลที่ผมจะใช้นะครับก็คือ มีประมาณนี้เลยครับ คือมีฮายาโตะแล้วก็ โมโคนะครับ แล้วก็โคโน่แล้วก็เคลลี่นะครับ นี่คือเซตสกิลที่พี่เขาใช้ในการแข่งสมัยนั้นเนาะ สัตว์เลี้ยงนะครับ จริงๆ ถ้าใครมีไอตัวพันยาแล้วเปิดจุดก็เอาตัวนั้นนะครับ ส่วนตัวผมไม่มีไง ID มันเป็น ID ใหม่นะ แล้วก็ตอนนี้ผมจะเป็นแผนที่เสบียงนะครับ เอาไว้ซื้อของนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นในโหมด 44 ซึ่ง 44 ผมอยู่ที่ 28 ดาวแล้วนะครับ ก็ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยครับผม Let's go โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับที่เกมแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะซื้อเป็น G18 นะ เกมนี้ด้วยเหมือนว่าไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมพยายามเล่นแบบ safe safe หน่อย ไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ safe safe อะ คือถ้าเราเล่นประมาทนะตายแน่นอนนะ เดี๋ยวผมว่าจะเล่นบ้านหน้าเนี่ยบ้านนี้นี่ มีตัวมายิงเพื่อนผมว่ะ อ๋อยิงไม่โดนสวย ตายหนึ่ง อีกตัวอยู่น่าจะอยู่ มีบ้าน โรงพยาบาลตัวหนึ่ง น่าจะด้านบน ผมไปเล่นกับเพื่อนก่อน ฮะ ยิงมาจากไหนอ่ะ เกินไป ยิงมาจากไหนวะ โอ้โห คมไปปะเนี่ย ไอ้นี่เล่นอูซี่ไป โอ้โห ไม่มีใครเอาจัสตินมาเลยนะ ยิงไม่โดนวะ เอามันล็อกเลยไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า เอ้า โอ้โห ลืมถือปืนเฉย ถ้าเป็นเมื่อกี้เนี่ยมีคนจะตายแล้วนะเนี่ย เอ้า ได้แล้วเหรอ โอ้ ไปนู่นละ ไม่มีปืนไกลว่ะ ด้านหน้า โอ้ เพื่อนเก็บหมดน่ะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย มาเดี๋ยวเกมนี้ก็ เล่น ปืนที่เก็บมาได้นะ เป็นใบสัน กับอูซี่นะ เดี๋ยวรอผมได้ซองก่อน เดี๋ยวจะชืดฉายให้ดู ปืนนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ แต่ก็พอยิงได้นะปืนนี้ เอาเฉย เดี๋ยวผมไปเล่นบ้านหน้าเนี่ยนะ เฮ้ย มันไม่ล็อกวะ โอ้โห เป้าไม่ล็อกสิ เฮ้ย ทำไมเป้าผมกด อ๋อ กดออกไม่ได้ โอ้โห อีกแล้ว เรียบร้อย ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนเดิมเกมนี้ อะไรวะเนี่ย เพื่อนเก็บให้หมดเลย เมื่อกี้ไม่กดไม่ติดนะครับ เกือบตายเลยนั่นน่ะ มาเกมนี้ได้ซองแล้วจะมาเฉิดฉายนะ อุ้ย AW มาเกมนี้เดี๋ยวเล่นในบ้านเหมือนเดิม ดูเหมือนว่าจะ น้องหนึ่ง ดาวไป เอาตาย เหลือตัวเดียวหลังเข้า เก็บ3บาทเยดโด บอกแล้วผมได้ซองก็เฉิดฉายเลย มาเดี๋ยวเกมนี้ เดี๋ยวพยายามเล่นสไนโคบให้เพื่อนในเกมนี้ ไม่รู้ว่ามันจะทางเขาจะมีตัวโคบหรือเปล่า เฮ้ยเพื่อน โอ้โห มาขัดลำกล้องเฉย เอ้า ตกอีก โอ้ จบละ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ จบละ เฮ้ย สวยสวย มาว่าเพื่อนเพื่อนยังใจดีที่ยังมาชุบเรานะ เหลือ3ตัวเดี๋ยวผมพยายามเล่นอยู่ โอ้ยตรงนี้ตัวหนึ่ง เฮ้ย ไม่ดาวอ่ะ ตั้งไงถูกไหมเนี่ย น้องหนึ่ง ตายไป เรียบร้อยชนะครับผม เย็ดเค ได้มา28ดาว เกมนี้ได้มา5คิวนะครับ ก็ถือว่าสุด สุด จริงครับเกมนี้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะเล่นเป็น G18 เหมือนเดิมนะ โอเค เดี๋ยวดูว่าเจอตึงไหมเกมเนี้ย น่าจะไม่ตึงเท่าไหร่นะ มา ด้านหน้าผมแล้วก็มีตัวโคบอยู่นะ น้องหนึ่ง ระเบิดยัดไปเลย วิ่งเร็วจัดอะพ่อหนุ่ม ด้านหน้าผม2ตัวนะ M500 หมดเลย ผมโดนเล่น น็อก2ตายไป เก็บมันนี้ไปก่อน ปาดมา ไม่โดน สวย เกมแรก ก็ได้ double kill ไปแล้ว มาเดี๋ยวเกม2มีตังอยู่ 1,900 เล่นอะไรดีวะ UMP ไหม หรือว่าปืนนี้ ไม่อะผมเล่น UMP ดีกว่า น่าจะได้เปรียบกว่านะ UMP เนี่ย มีตัวหนึ่งวิ่งมาเลย รอเขาโดดเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวผม จืมเขาเลย ตัวหนึ่งน่าจะอยู่หลังกล่องเลยเนี่ย น็อก เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย ตัวหนึ่งน่าจะอยู่ แถวว่ารั้วนะ ไหนอะ โอ้ไม่เห็นเลย เพื่อนเก็บแล้ว มาเกมนี้พอได้อยู่ เดี๋ยวต่อมาน่าจะเล่นซอง โอ้ไม่เงินไม่พอซื้อซองอะ ซองนี้ก่อนแล้วกัน คือเรายังไม่ถนัด อันนี้ไง ถุงมือใหม่ มันอาจจะแบบดูลื่นๆหน่อย เดี๋ยวเราปาระเบิดไปดักตรงนี้รอบนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เว้ยเขาเออปะเนี่ย โอ้อยู่ฝั่งนู้นมาเลย เอา เหลือตัวเดียวนะ ตายไป
The glory is mine, but I still honor the fallen.
เล่นโทก้อนดีกว่า ไม่ได้เล่นนานนะปืนนี้ ปืนขวัญใจวัยรุ่นนะ มาวะ ผมก็ยังอยู่หัวตารางนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มันไม่เสี่ยงกันไปแล้วนะผมคานเนี่ย เอายิงไม่โดน อุ๊ย ผมจะโดนเพื่อนเขาเล่นแล้วเนี่ย เราโคมให้เพื่อนนะ ไม่ต้องโคมละ เล่นเลย ตายไป เรียบร้อยครับ 4-0 ว่ะ เกมนี้ผมก็ MVP ไปนะครับ Yellow ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิกดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ก็ สำหรับใครที่อยากเล่นเซตสกิลตามพี่ TheCruz นะครับ หรือว่า PI นะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม